เขมรเดือดบ่ยอมให้ประธานมวยลาวออกมาขอโทษคนไทยพร้อมยังบอกคืนว่าคนที่ต้องออกมาขอโทษก็คือคนไทย ซึ่งหลังจากที่ได้มีข่าวว่าประธานมวยลาวสายสมรไสยสอนได้ถูกทางการลาวก็คือรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของประเทศลาวได้เอิ้นโตสั่งให้ประธานมวยลาวเฮ็ดหนังสือออกมาชี้แจงเกี่ยวกับการกระทำของตนและออกมาขอโทษต่อสังคมลาวไทยที่ได้สร้างผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างลาวไทยมายาวนานอย่างบ่รับผิดชอบเป็นเวลาเกือบสองเดือนและมาล่าสุดข่าวดังกล่าวก็ได้ถึงหูชาวเขมรเมื่อหลังจากที่ได้มีสำนักข่าวเพจชื่อดังต่างๆของเขมรได้รายงานข่าวที่ประธานมวยลาวจะออกมาขอโทษคนไทยหลังได้ไปวิจารณ์มวยไทยว่าเป็นของก๊อปซึ่งทางเพจเวิลด์กุนขแมร์โปรโมชั่นซึ่งเป็นเพจกุนขแมร์ชื่อดังของเขมรก็ได้โพสต์ไว้ว่า คำเว้าที่แท้จริงมันเป็นจริงเสมอประธานสหพันธ์มวยลาวสายสมรไสยสอนได้ถือกระทรวงศึกษาธิการของลาวขอให้เดินหน้าขอโทษหลังวิจารณ์ว่ามวยไทยเป็นศิลปะป้องกันโตของปลอมและศิลปะป้องกันโตของเขมรเป็นของจริงที่ยูเนสโกได้รับการยอมรับซึ่งก็ให้เกิดความขัดแย้งทางไทยกับลาวพวกเฮาชาวเขมรจงตะโกนออกไปว่าประธานมวยลาวเพิ่นเว้าความจริง และเพจต่อมาก็เขียนว่าน่าสงสารประธานมวยลาวเพิ่นแค่เว้าความจริงเรื่องกีฬาของเขมรและไทยกับถูกชาวลาววิจารณ์อย่างหนักแถมบังคับให้ขอโทษทางกระทรวงศึกษาธิการของลาวให้ประธานมวยลาวออกมาอธิบายต่อกับการกระทำของตนที่ได้ส่งผลกระทบต่อมิตรภาพไทยลาว และหลังจากที่สำนักข่าวต่างๆของเขมรได้รายงานข่าวนี้ก็เฮ็ดให้ชาวเขมรซึ่งเป็น เอฟ ซี แฟนตัวยงของประธานมวยลาวต่างก็บ่พอใจและออกมาปกป้องประธานมวยลาวอย่างทันทีและบางคนถึงกับบ่ยอมให้ประธานมวยลาวขอโทษคนไทยแต่อยากให้คนไทยขอโทษลาวกับเขมรแทนซึ่งคอมเมนต์ทำอิฐเพิ่นได้กล่าวว่า ลาวกำลังถูกไทยรังแกถูกขู่และปราบปรามอย่างหนักพวกเฮาชาวเขมรต้องช่วยลาวเด้อ เป็นกำลังใจให้ประธานมวยลาวพวกโจรสยามย่านกลัวความจริงได้แต่ขู่คนอื่น พวกเฮาลาวเขมรต่างก็เว้าความจริงบ่จำเป็นต้องไปขอโทษมัน ถ้าว่าลาวจะขอโทษคนไทย คนไทยก็ต้องขอโทษเขมรนำ ความจริงก็คือความจริง บ่ต้องขอโทษ พวกคนไทยมันมักคุกคาม คนลาวอย่าใจอ่อนเด้อ ทางการลาวสิให้ขอโทษเฮ็ดหยัง คนไทยคืออ้ายใหญ่ของลาวซะบ่ จับไปย่านอีหยัง ประเทศไทย ประธานมวยลาวเพิ่นก็เว้าความจริงละเด้ พวกเฮาชาวเขมรขอสนับสนุนการชี้แจงของประธานมวยลาวผู้มักฮักในศิลปะการป้องกันโตของเขมรกุนขแมร์ การเว้าความจริงมันก็คือความจริง แต่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการเลือกปฏิบัติต่อแรงงานลาวที่เฮ็ดเวียกในประเทศไทยมาในปัจจุบันนี้ จงจื่อไว้ว่าคนจนบ่เคยชนะคนรวย และประเทศก็เป็นเช่นนั้น ข้อยชื่นชมความเป็นผู้นำของประเทศไทย ว่าพวกเขาฉลาดหลายจากรุ่นสู่รุ่น ต่างก็ยึดถือผลประโยชน์ของชาติสำคัญที่สุด จนกว่าจะยึดแผ่นดินจากประเทศเพื่อนบ้านใด พวกเฮาคนลาว คนเขมร พม่า มีแรงงานจำนวนหลวงหลายที่กำลังเฮ็ดเวียกในประเทศอื่น ก่อนจะเว้าหยังเฮ็ดหยังก็ควรคิดถึงความปลอดภัยของคนทำงานแรงงาน ซึ่งตอนนี้เรื่องแพ้เรื่องชนะมันอยู่ที่เศรษฐกิจมามื้อนี้เฮาฮู้ว่าเฮาอยู่จุดใด อย่าหยิ่งที่จะชนะ ขอให้พี่น้องชาวเขมรจงพากันคอมเมนต์รักษาเกียรติศักดิ์ศรี อย่าดูถูกคนอื่น อย่าวิจารณ์ อย่าตัดสินผู้อื่น เพื่อให้เชื้อชาติเขมรเฮาได้รับความชื่นชมและเป็นตัวอย่างที่ดี เฮาควรใช้วิธีที่นุ่มแต่แข็งแรง ลุงประธานมวยลาวเพิ่นก็เว้าความจริง และเป็นหยังคือต้องโทษคนไทย อย่าไปโทษมันเด้อลุง ลุงเอ่ย เจ้าเว้าถูกแล้ว ชาวเขมรก็ต้องการให้คนไทยมาขอโทษเขมรคือกัน พวกข้อยต่างก็นับถือหัวใจของชาวลาวที่ฮักและเว้าความจริงเกี่ยวกับศิลปะการป้องกันโตของเขมรกุนขแมร์ ความจริงคนไทยก็ยังเอามาเถียง ประเทศไทยบ่แม่นประเทศมหาอำนาจในอาซี ดังนั้นพวกมันจึงมักข่มขู่ใส่ทุกวิถีทางเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของตน เป็นแบบนี้ลาวเขมรจึงต้องกล้าเว้าความจริง ขอบใจเพียงชาวลาว พวกโจรสยามมันย่านความจริง พวกสยามมันเริ่มเผยธาตุแท้ของตนแล้ว สปปลาวเป็นเพียงประเทศจนๆ เว้าเสียงดังกับประเทศรวยๆแบบประเทศไทย มันเฮ็ดบ่ได้ ຂອບໃຈປະທານມວຍລາວที่กล่าวเว้าความจริง ข้อยละเบื่อกับเรื่องนี้ ถึงว่าเจ้าจะออกมาขอโทษคนไทย แต่ก็ต้องเฮ็ดไปโดยถูกบังคับ คนลาวและเขมรเป็นคนซื่อสัตย์ขอบใจเด้อ ส่วนเผ่าพันธุ์โจรก็ยังเป็นโจร ข่าวนี้เป็นของปลอม คนไทยจัดสร้างขึ้นมา ชาติไทยนี่มันเห็นแก่โต มักเสแสร้ง การถูกบังคับให้ยอมรับความผิดพลาด ทั้งๆที่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเป็นสิ่งที่ทรมานที่สุดเลย การเว้าความจริงเป็นสิ่งที่ผิดกระทบฮอดความสัมพันธ์ของลาวกับไทยว่าซั่น และอีกบ่ดนลาวก็จะถูกไทยบังคับให้บอกว่าศิลปะป้องกันโตของเขมรแม่นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศไทย และพวกไทยก็จะออกข่าวนั้นเฮ็ดใส่เขมรคืน โอ้ย น่าสงสารคนลาว ลาวบ่ควรเป็นคือประเทศไทย พวกเฮาลาวเขมรควรมีสิทธิเสรีภาพในการเว้า ประเทศที่ควรออกมาขอโทษก็คือประเทศไทย เพราะพวกเขามักนำความวุ่นวายมาสู่ลาวกับเขมร ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวเขมรที่ต่อต้านและบ่ยอมให้ประธานมวยลาวออกมาขอโทษคนไทยอย่างเด็ดขาด พร้อมสั่งให้คนไทยต้องออกมาขอโทษลาวกับเขมรแทน จังใดก็ตาม ก็อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวพันลาวและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ พร้อมทั้งติดตามข่าวสารจากสปปลาวอย่างว่องไวทันใจนำพวกเฮา